สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MUPLOY ค่ะ คลิปแนะนำ mod อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เนี่ยเรามี mod ที่เกี่ยวกับซิมแวมไพร์มาแนะนำค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเล่นซิมแนวเหนือธรรมชาตินะคะ หรือว่าโดยเฉพาะแวมไพร์เนี่ย เราว่า mod ที่เรานำมาฝากในวันนี้จะต้องถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นำมาฝากทั้งหมด 5 mod ด้วยกันนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ mod แรกนะคะ mod นี้มีชื่อว่า Customizable Vampire Reflection คือปกติแล้วตัวซิมแวมไพร์อะค่ะ เวลาที่เราให้เขาส่องกระจกเนี่ย มันจะไม่มีเงาสะท้อนในกระจกใช่ไหมคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าแอบหลอนอยู่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เวลาที่คุณผู้ชมให้ซิมแวมไพร์ส่องกระจกอะค่ะ ในกระจกอะมันจะไม่มีหน้าของซิมที่เราเล่นอยู่นะคะ ซึ่ง mod ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ซิมเนี่ยสามารถเห็นตัวเองในกระจกได้ ซิมที่เป็นแวมไพร์นะ วิธีการใช้งานคือแบบนี้ค่ะ ทุกคนคลิกที่ตัวซิมของเรานะคะ จากนั้นเลือกตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็หาคำสั่งแวมไพร์ ทีนี้มันจะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงคำว่า mirror reflection พอคลิกเข้าไปอะค่ะ เขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะโชว์เงาในกระจกเนี่ยในอิริยาบถไหนบ้างนะคะ ก็จะมี always on ก็คือตลอดทุกเวลาเลยค่ะ โชว์เฉพาะตอนกลางวันนะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราแปลไม่ผิด ต่อไป in sunlight ก็คือน่าจะเป็นเฉพาะช่วงที่มีแสงแดด ส่วนอันนี้นะคะ no dark form เนี่ย คือถ้าแวมไพร์เราโชว์ร่างมืดอะค่ะ แล้วมาส่องกระจกเนี่ย มันจะไม่เห็นเงานะคะ ก็คือแวมไพร์อะเขาจะมี2ร่าง เป็นคนปกติ แล้วก็อีกร่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือน ร่างมืดนะคะ ซึ่งเราก็สามารถแต่งให้น่ากลัวหรือว่าแต่งได้ตามใจ ทีนี้เวลาถ้าเรากดโชว์ร่างมืดอะค่ะ เวลามาส่องกระจกอะมันก็จะไม่เห็น แต่ในคลิปเนี่ยเราจะกดอันนี้นะคะ เป็น always on พอเราคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาดูที่กระจกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองเลือกเป็นฝึกพูดนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยซิมของเราก็จะปรากฏเงาบนกระจกแล้วนะคะ ก็จะใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ปกติเลย เราจะบอกว่า mod เนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของคลิปนี้เลยค่ะ เรื่องของเรื่องคือเราอะไปเจอ mod นี้โดยบังเอิญนะคะ แล้วก็โดยปกติแล้วอะเราอะชื่นชอบแพ็คแวมไพร์มาก แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่น แต่ตั้งแต่มาเจอ mod ที่เราจะนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าเราอาจจะกลับมาเล่นแวมไพร์เยอะขึ้นนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่ mod ตัวต่อไปกันดีกว่า mod นี้มีชื่อว่า Vampire More Plasma Pack นะคะ ของครีเอเตอร์คนเดียวกันเลยกับ mod เมื่อกี้ค่ะ วิธีการใช้งาน mod นี้นะคะ ก็คือให้เรามาคลิกที่คอมพิวเตอร์ เลือกคำสั่งความลับแวมไพร์ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องค้นหาข้อมูลแวมไพร์ก่อนนะคะ คือถ้าเลเวลแวมไพร์ของเรายังไม่สูงมากอะค่ะ มันจะไม่ค่อยมีคำสั่งอะไรขึ้นมามาก เดี๋ยวเราจะโกงทักษะให้เป็นเลเวลสูงสุดเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาคลิกดูอีกรอบค่ะ ก็คือไปที่เดิมเลยนะคะ แล้วก็กดความลับแวมไพร์ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งขึ้นมาให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็คือเราจะกดสั่งซื้อถุงเลือดค่ะ โดยปกติแล้วในเกมอะค่ะ เขาจะมีถุงเลือดมาให้เราแบบเดียวนะคะ จะเป็นราคา 50 ซิโมเลียน แต่ว่าตัว mod เนี้ยค่ะ เขาจะเพิ่มคุณภาพของถุงเลือดของเรานะคะ เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมี 2 ตัวนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นแบบ quality แล้วก็แบบ superior นะคะ คือจริงๆแล้วหลังจากที่กินไปอะค่ะ มันก็ไม่ได้มี buff อารมณ์หรือว่ามี เป็น mood อะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ก็จะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีค่ะ บางคนก็อาจจะแบบอยากกินในราคาที่มันแพงขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นตัวเลือกในการเล่นเพิ่ม story ในการเล่นอีกอย่างหนึ่งนะคะเราว่าเราจะลองสั่ง 2 แบบนี้มานะคะ ก็จะเสียเงินอยู่ที่250 Simoleon หลังจากสั่งมาเนี่ยโดยปกติถุงเลือดก็จะมาอยู่ในช่องเก็บของของตัวซิมเรานะคะ เราก็สามารถคลิกแล้วก็กดดื่มได้เลย นี่ค่ะซิมเขาก็จะดื่มแบบนี้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เขาก็จะไม่ได้มี buff หรือว่ามี moodlet อะไรให้เราอ่านเพิ่มเติมเนาะ mod ตัวต่อไปยังอยู่ที่ creator คนเดิมนะคะ แต่ว่า mod นี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวพลาสมาค่ะ ก็คือตัวผลไม้น้ำเลือดอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัพ skill แวมไพร์เมื่อกี้อะค่ะ ที่เป็นความลับแวมไพร์อะเต็มแล้วหรือว่าอยู่ในขั้นสูงอะเราไม่แน่ใจว่าต้องขั้นไหนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าของเราอะเราใช้สูตรโกงแล้วก็อัพให้มันเต็มเลย เราจะสามารถสั่งซื้อผลไม้น้ำเลือดอันนี้ในคอมพิวเตอร์ได้ mod นี้มีชื่อว่า More Drink for Vampire นะคะ เมื่อเราเก็บผลไม้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาคลิกที่ตู้เย็นหรือว่าจะคลิกที่บาร์ก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเจอคำสั่ง have a blood drink ซึ่งพอเราคลิกเข้าไปอะค่ะ มันก็จะมีเครื่องดื่มมา 4 อันนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดจะเป็นเครื่องดื่มที่มีในเกมอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น 3 อย่างนี้ เราจะลองทำเป็นค็อกเทลอันนี้ละกัน ซิมเขาก็จะเดินมาเปิดตู้เย็นแล้วก็หยิบเครื่องดื่มนะคะ คือถ้าเราคลิกที่ตู้เย็นนะคะ มันจะเป็นเหมือนเครื่องดื่มสำเร็จรูปที่เราหยิบจากตู้เย็นได้เลย แต่คุณผู้ชมก็สามารถมาคลิกที่บาร์ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือคลิกตรงบาร์แล้วก็เลือกคำสั่งทำเครื่องดื่มค่ะเขาก็จะมีคำสั่ง pour blood ซึ่งพอคุณผู้ชมคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีตัวเลือกเหมือนกับที่เราเปิดตู้เย็นเมื่อกี้เลยค่ะ แต่กระบวนการเนี่ยก็จะเหมือนซิมเราทำค็อกเทลนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยซิมเขาก็จะเดินมาแล้วก็เหมือนถือขวดแล้วก็รินใส่แก้ว ส่วนอันไหนที่เป็นเหมือนเมนูค็อกเทลอะค่ะ ซิมเขาก็จะทำเหมือนเป็นการทำค็อกเทลเลย ซึ่งเขาก็จะได้รับทักษะการผสมเครื่องดื่มเพิ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเครื่องดื่มที่เราได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งอันนี้นะคะ ที่เราทำเสร็จไปตั้งแต่ตอนแรก นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีภาคพ่อบ้านนะคะ ที่เป็นVintage Glamour อะค่ะ มันจะมีตัวบาร์ลูกโลกอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเอาไปวางเนี่ย เราจะสามารถหยิบเครื่องดื่มจากบาร์นี้ได้ แต่ว่าก็จะเป็นเครื่องดื่มคนละแบบกันกับแบบที่เราชงในตู้เย็น หรือว่าที่เราชงในเครื่องบาร์อันนี้ เดี๋ยวเราจะลองวางให้ดูนะคะ คือเล่นมาตั้งนานอะเราก็เพิ่งรู้นะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถเอามาใส่เครื่องดื่มได้ เราก็เข้าใจมาตลอดนะคะว่าเขาเอาไปวางตกแต่ง ทีนี้วิธีการใช้งานนะคะ ก็มาคลิกค่ะ มันก็จะมีคำสั่ง pour blood เหมือนกัน แล้วก็จะมีให้เราชงเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นการชงแบบหลายๆถาด ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ซิมเขาก็จะมาลินนะคะ แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองทำแบบถาดให้ดูนะคะ แบบถาดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้มาทั้งหมด 4 แก้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย Mod ตัวต่อไปเรามากันที่โหมดสร้างกันบ้างนะคะ mod นี้ชื่อยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยถ้าเกิดว่าเราอ่านผิด น่าจะอ่านว่า Boreal Vibrance CRIMSON Default Vampire Eye with Extra ซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะ ตัวซิมที่เป็นแวมไพร์อะเขาจะมีดวงตาที่เราจะสามารถแต่งให้ดูน่ากลัวได้นะคะ ซึ่งเจ้า mod ตัวนี้ค่ะ เขาจะเพิ่มสีมาให้แวมไพร์ของเรานะคะ จะเป็นสีตา ก็จะมีทั้งหมด 17 สีนะคะ เดี๋ยวเราไล่ให้ดูทีละสีเลย อันนี้จะเป็นร่างมืดของซิมแวมไพร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง swatch สีให้ดูค่ะ จะมีทั้งหมด 17 แบบ พิกัดพื้นหลังอันนี้เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่างมืดนะคะ พอเรามาดูในโหมดใช้ชีวิตเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มีความน่ากลัวแล้วก็ดูดุนะคะ บ้านหลังนี้สวยมากนะคะ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวแปะพิกัดเอาไว้ให้ เราเดินทางมาถึง mod ตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ mod นี้มีชื่อว่า Vampire Power ค่ะ ซึ่ง mod ตัวนี้นะคะจะทำให้ตัวแวมไพร์ของคุณผู้ชมเนี่ยสามารถกินอาหารมนุษย์ปกติได้ ส่องกระจกแล้วก็มีเงาสะท้อน แล้วก็หยุดทำเสียงคำรามหรือว่าเสียงที่เป็นเสียงขู่ที่น่ากลัวของแวมไพร์อะค่ะ เราจะมาเริ่มจากฟังก์ชันที่แวมไพร์สามารถเห็นตัวเองในกระจกได้ก่อนนะคะ ให้คุณผู้ชมคลิกที่ตัวซิมที่เป็นแวมไพร์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งแวมไพร์ตรงนี้ จากนั้นเขาจะมี 3 คำสั่งอันนี้เพิ่มเข้ามานะคะ เราจะมาเริ่มจากอันนี้ก่อน อันนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่ทำให้แวมไพร์อะค่ะ สามารถเห็นตัวเองในกระจกได้ เราคลิกเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะ เหมือนเข้ายานนะคะ ก็คือจะทำแบบนี้ แล้วพอเรามามองในกระจกเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคำสั่งที่ทำให้ซิมแวมไพร์เนี่ยสามารถกินอาหารมนุษย์ได้ คือปกติอะค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี่ย ถ้าแวมไพร์เขากินอาหารมนุษย์นะคะ เขาจะรู้สึกแหยง แล้วก็จะอ้วกแบบนี้เลยค่ะ คือแวมไพร์อะค่ะ เราจะสามารถเลือกจุดอ่อนให้เขาได้ใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเลือกจุดอ่อนที่ทำให้กินอาหารมนุษย์ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขากินเข้าไปเขาก็จะคลื่นไส้แล้วก็จะอ้วกออกมานะคะ แบบที่ในคลิปเมื่อกี้เลย แล้วก็จะได้ buff อารมณ์อึดอัดแบบนี้ด้วย แต่ข้อดีของ mod นี้นะคะ แวมไพร์ของเราเนี่ยสามารถกินอาหารได้เป็นปกติแล้ว คุณผู้ชมมาคลิกที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ เลือกแวมไพร์เหมือนเดิมเลย จากนั้นเนี่ยเขาจะมีคำสั่ง be able to eat human food นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะมี buff อารมณ์ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะขึ้นว่าตัวซิมเนี่ยสามารถที่จะกินอาหารมนุษย์ได้ทั้งหมด 28 วัน เดี๋ยวเรามาลอง test ดูค่ะว่าเขาจะกินได้หรือเปล่า ก็มาคลิกที่อาหารที่เราทำไว้แล้วก็กดเลือกกิน นี่ค่ะซิมเขาก็จะเดินมานั่งกินอาหารมนุษย์นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะไม่ได้ทำหน้าแหยงแล้วก็ไม่ได้จะอ้วกแล้วนะคะ สามารถกินจนหมดได้เลย ส่วนตัวเรายังไม่เคยเล่นจนครบ 28 วันในเกมนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าครบเวลาแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ถ้าให้เดาเราว่าน่าจะเลือกใหม่ได้นะคะ ก็คือพอหมด 28 วันแล้วเราก็มากดที่ตัวซิมแล้วก็ลองเลือกใหม่ได้ อันนี้ไม่ชัวร์นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยเล่นแวมไพร์นานขนาดนั้นเลย โอเค มาที่คำสั่งสุดท้ายของแวมไพร์นะคะ ก็คือ ปกติแล้วจุดอ่อนของแวมไพร์อะค่ะ เขาจะมีการส่งเสียงแบบเหมือนเสียงคำราม เสียงขู่ๆอะค่ะ คือบางทีอะ ถ้าเราไปส่งเสียงแบบนี้อยู่ที่สาธารณะอะค่ะ ซิมรอบข้างเนี่ยเขาอาจจะขึ้นติดลบกับเราได้ ก็คือจะเป็นขึ้นขีดแดงนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้ mod นี้เนี่ย ก็ให้มาที่ตัวเลือกเดิมเลยนะคะ ก็คือตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วก็คลิกที่แวมไพร์ จะมีคำสั่งแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือให้ หยุดทำเสียงนะคะ หลังจากนั้นก็จะมี buff อารมณ์ขึ้นแบบนี้นะคะว่าซิมเขาจะหยุดทำเสียงคำรามอะค่ะ 28 วัน สำหรับตัว mod ตัวนี้นะคะ จะมีฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชันที่จะเหมือนกันกับ mod ตัวแรกที่เรา เปิดคลิปให้คุณผู้ชมดูอะค่ะ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่แวมไพร์สามารถเห็นตัวเองได้ในกระจก ณ ขณะที่เราอัดคลิปในขณะนี้นะคะ คือเราได้มีการลบ mod ตัวแรกออกไปแล้วก็ลงเป็น mod ตัวนี้นะคะ เราไม่กล้าที่จะลง2 mod พร้อมกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่า mod อะเขามีฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ เรากลัวว่า mod เขาจะตีกัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมนำไปเล่นเนี่ยก็ ลงเป็นทีละตัวแบบเราก็ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะสำหรับ mod แนวแวมไพร์ที่เรานำมาฝาก เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีวิธีการดาวน์โหลดค่ะ แต่ว่า mod ทั้งหมดที่เรานำมาฝากในคลิปนี้อะค่ะ ส่วนมากจะโหลดไม่ยากเลยค่ะ เป็นเหมือนการลง mod ปกติเลย แต่ก็จะมี mod บางตัวที่อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ แนะนำไว้ท้ายๆคลิป ส่วน mod ตัวอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงอะค่ะ คุณผู้ชมสามารถโหลดเป็นเหมือนการโหลด mod ปกติได้เลย เรามาต่อกันที่วิธีดาวน์โหลดนะคะ mod แรกเนี่ยจะเป็น mod More Drink for Vampire ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย mod นี้ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีการโหลด mod อื่นเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะมีไฟล์ให้เราโหลดหลายไฟล์นิดนึง ตอนนี้จำเป็นต้องใช้งานร่วมกันกับ mod ที่ชื่อว่า Lot 51 Core Library นะคะ สามารถโหลดตามลิงก์ที่ Creator แปะตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นพอเลื่อนลงมาเนี่ยเขาก็จะมีตัวไฟล์หลักนะคะ คุณผู้ชมก็คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้ คุณผู้ชมก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้ ถัดมาเนี่ย Creator เขาเขียนว่าเหมือนเป็นไฟล์เสริมนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่มีภาคไดเอาอะค่ะ ก็จะสามารถโหลดตรงนี้ได้ วิธีการโหลดก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกเข้าไปตรงนี้ก็จะไปเด้งที่หน้าดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลดเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวภาพรีวิวนะคะว่าใน mod เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นเหมือนที่เราให้ดูในคลิปเลย อันนี้ก็จะเป็น option เสริมเหมือนกันค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีภาคพ่อบ้านนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เหมือนกัน mod ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัว Vampire Power ค่ะ จะเป็น mod ตัวสุดท้ายที่อยู่ในคลิป mod นี้จะเป็นต้องใช้งานร่วมกันกับ mod XML Injector นะคะ โหลดตามลิงก์ที่ Creator แปะเอาไว้ให้ได้เลย คุณผู้ชมต้องโหลดให้ครบนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย mod ที่คุณผู้ชมโหลดไปอาจจะไม่ติดในเกม ถ้าเกิดว่าไม่ได้โหลดครบตามคำแนะนำของทาง Creator นะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ เลื่อนมาอ่านตรงนี้ได้ ถ้าต้องการดาวน์โหลดก็กดคำว่าไฟล์ตรงนี้ มองหาวันที่ล่าสุดนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป กดดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ ถ้าได้ไฟล์เป็นไฟล์ zip มาก็ทำการ unzip แล้วก็ย้ายไฟล์ทั้งหมดนะคะ ไปไว้ในโฟลเดอร์ mod เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะลง ตัว mod ต่างๆที่เราได้มีการบอกไปข้างต้นเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมมาล้าง cache เกมก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็กดเข้าเกมได้ปกติ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองโหลดไปเล่นกันแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยเรามี mod อะไรเจ๋งๆจะมาป้ายยาใหม่ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ